แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยข่าว การโจมแบบเขาเรียกว่าอะไรการ ใช้คำพูดที่ไม่ดี ก็ไม่เป็นไร ก็รู้สึกว่าโอเค เราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจเราได้ 100% แต่ว่าเราเลือกที่จะแคร์ได้ ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ฟ้า เมื่อวานต้องขอโทษจริงๆที่เราเลือกที่จะออกจากกลุ่ม เขาเรียกว่าอะไรกลุ่ม แฟนคลับนางงามเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเห็นได้ตลอดเวลาเวลาเล่นแล้วเรามันจะเห็นตลอดอะไรเงี้ยเราก็เลยขอเลือกที่จะออก แค่มันแบบมีแค่แบบบางกลุ่มเฉยๆก็เลือกสนใจจะออกก่อนละกันแบบขอมาโฟกัสงานแล้วก็โฟกัสตัวเองก่อนอะไรเงี้ย พอเราอยู่โลกข้างนอกแล้วเรารู้เลยว่าคนรักเรามากแค่ไหน งานที่รอเราอยู่มันมีมากแค่ไหน แล้วทำไมพี่ฟ้าต้องมานั่งแคร์หรือมานั่ง คิดมากกับ บางครั้งก็ไม่มีตัวตนน่ะพี่ฟ้าก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าอะไรดี นั่นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพี่ฟ้าเลยนะคะสำหรับเรื่องการโดนดราม่าต่างๆพี่ฟ้าคิดว่าพี่ฟ้าเอาอยู่ มากๆและสามารถที่จะผ่านไปได้ อย่างน้อยก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจ การที่จะตั้งกระทู้กระทู้หนึ่งได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ตั้งได้แบบผ่านๆนะคุณจะต้องผ่านการคิดแล้วคิดแล้วก็พิมพ์แล้วก็โพสต์ลงไป เสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นมันแปลว่าคุณให้ความสนใจกับเรา คุณถึงตั้งพูดถึงเราได้ คุณถึงยอมเสียเวลาที่จะโพสต์ถึงเราได้ นะคะ สวัสดีพี่เอแคลร์ค่ะ ก็เลยไม่คิดมากแล้วก็เมื่อเช้าได้มีการพูดคุยกับบอสณวัฒน์แล้วนะคะ ฟ้ารู้สึกว่า ฟ้าอยากให้ทุกคนเห็นมุมนี้ของบอสณวัฒน์มากๆเลยว่าบอสเป็นคนที่อบอุ่นมากๆมากๆเลย เมื่อเช้าได้มีการไม่ใช่เมื่อเช้าสิพูดผิดตอนบ่ายหลังจากที่ย้ายมาที่โรงแรมนี้แล้วนะคะ ก็บอกว่า บอสถามว่าโอเคไหม กับตอนนี้สำหรับกระแสดราม่าพี่ฟ้าบอกว่าพี่ฟ้าแบบ หนูเริ่มชินแล้วแต่สิ่งที่หนูห่วงคือหนูห่วงความรู้สึกของบอสเพราะว่าคนที่โดนโจมตีไม่ต่างจากเราก็คือบอสอะไรเงี้ยแบบหนูเป็นห่วงความรู้สึกของบอสมากกว่า ซึ่งบอสบอกว่าไม่เป็นไรเลย พี่แบบพี่ไหวแบบพี่เอาอยู่ พี่ไหวอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเค อบอุ่นมากแล้วก็เขาบอกว่ายังมีงานที่รอเราอีกเยอะมากๆเพราะฉะนั้น อย่าเสียเวลากับอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์ กับตัวเราแล้วก็เลย มีความสุขแล้วก็ อบอุ่นมากๆยิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆยิ่งได้รู้จักแบบรู้จักจริงๆอบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวมิสแกรนด์นะคะ